เบรนบาลานซิ่ง สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดในหนังสือเล่มที่สาม หน้าที่ สิบเจ็ด กันนะครับ หน้าหน้าที่ สิบเจ็ด นะครับ ยังเป็นการ บวกลบ หารห้านะครับ ก่อนอื่นก่อนเริ่มนะครับ เรามาทบทวนกัน การจับคู่ห้านะครับ หนึ่งคู่สี่ สองคู่สาม สามคู่สอง สี่คู่หนึ่ง สี่คู่หนึ่ง สามคู่สอง สองคู่สาม หนึ่งคู่ สี่นะครับ มาเริ่มกันเลย จับดินสอ จับลูกคิด นั่งตัวตรง เซตศูนย์ หนึ่ง สอง สาม โจทย์ข้อที่หนึ่งครับ บวกห้าลบหนึ่งลบสอง บวกห้า ลบหนึ่งได้ไหมครับ ไม่ได้ หนึ่งคู่กับสี่ ทำยังไงครับ บวกสี่ลบห้า ลบอีกสอง เซต สอง ครั้งที่สองครับ บวกห้าลบหนึ่งได้ไหม ไม่ได้ หนึ่งคู่กับสี่ ทำยังไงครับ บวกสี่ลบห้า และลบอีกสอง เซตสอง อีกครั้งนะครับ บวกห้า ลบหนึ่งได้ไหมครับ ไม่ได้ หนึ่งคู่กับสี่บวกสี่ลบห้า ลบอีกสอง เซตสอง ข้อที่สองครับ บวกหก ลบหนึ่ง ลบได้ไหมครับ ลบได้ลบเลย ลบอีกหนึ่งได้ไหมครับ ไม่ได้ หนึ่งคู่กับสี่บวกสี่ ลบห้า เซตสี่ บวกหก ลบหนึ่ง จะลบอีกหนึ่งได้ไหมครับ ไม่ได้ หนึ่งคู่กับ สี่บวกสี่ลบห้า เซตสี่ ครั้งที่สามครับ บวกหก ลบหนึ่ง ลบอีกหนึ่งได้ไหมครับ ไม่ได้ หนึ่งคู่กับสี่บวกสี่ลบห้า เซตสี่ ข้อที่สามครับ บวกเก้า ลบสี่ลบหนึ่ง บวกเก้า ลบสี่ได้ไหมครับ ลบได้ลบเลย ลบอีกหนึ่ง ได้ไหมครับ ไม่ได้ หนึ่งคู่กับสี่บวกสี่ลบห้า เซตสี่ บวกเก้า ลบสี่ ลบอีกหนึ่งได้ไหมครับ ไม่ได้ หนึ่งคู่กับสี่บวกสี่ลบห้า เซตสี่ ครั้งที่สามครับ บวกเก้า ลบสี่ ลบอีกหนึ่งได้ไหมครับ ไม่ได้ หนึ่งคู่กับ สี่บวกสี่ลบห้า เซตสี่ ข้อที่สี่ครับ บวกห้า ลบสองบวกหนึ่ง บวกห้า ลบสองได้ไหมครับไม่ได้สองคู่กับ สามบวกสาม ลบห้า บวกอีกหนึ่งเซตสี่ บวกห้า ลบสอง ไม่ได้สองคู่กับ สามบวกสามลบห้าบวกอีกหนึ่งเซตสี่ ครั้งที่สามครับบวกห้า ลบสอง ได้ไหมครับไม่ได้สองคู่กับสามบวกสามลบห้า บวกอีกหนึ่ง เซตสี่ ข้อที่ห้าครับบวกเจ็ดลบสามบวกห้า บวกเจ็ด ลบสามได้ไหมครับไม่ได้สามคู่กับ สองบวกสองลบห้า แล้วก็ อ่าขออภัย อ่านโจทย์ผิดนะครับ ข้อที่ห้าบวกเจ็ดลบสองลบสองนะครับ บวกเจ็ด ลบสอง ลบอีกสองได้ไหมครับ ไม่ได้ สองคู่กับสามบวกสามลบห้า <coughs> เซตสาม อีกครั้งนะครับบวกเจ็ด ลบสอง ลบอีกสองได้ไหมครับไม่ได้สองคู่กับสามบวกสามลบห้าเซตสาม ครั้งที่สามครับบวกเจ็ด ลบสอง ลบอีกสองได้ไหมครับไม่ได้สองคู่กับสามบวกสามลบห้าเซตสาม ข้อที่หกบวกเจ็ดลบสามบวกห้านะครับ บวกเจ็ด ลบสามได้ไหมครับไม่ได้สามคู่กับ สองบวกสองลบห้า บวกอีกเท่าไหร่ครับบวกอีกห้าเซตเก้า อีกครั้งนะครับบวกเจ็ด ลบสามได้ไหมครับไม่ได้สามคู่กับสองบวกสองลบห้า บวกอีกห้าเซต เก้า ครั้งที่สามครับบวกเจ็ด ลบสามไม่ได้สามคู่กับสองบวกสองลบห้าบวกอีกห้าเซต เก้า ข้อที่เจ็ดครับบวกหกลบสามบวกหนึ่ง บวกหก ลบสามได้ไหมไม่ได้สามคู่กับสองบวกสองลบห้า บวกอีกเท่าไหร่ครับบวกอีกหนึ่งเซตสี่ บวกหก ลบสามไม่ได้สามคู่สองบวกสองลบห้า บวกอีกหนึ่งเซตสี่ ครั้งที่สามครับบวกหกลบสามไม่ได้สามคู่สอง บวกสองลบห้า บวกอีกหนึ่ง เซตสี่ ข้อที่แปดครับบวกเจ็ดลบสามบวกห้า บวกเจ็ด ลบสามได้ไหมครับไม่ได้ สามคู่ สอง บวกสอง ลบห้า บวกอีกเท่าไหร่ครับบวกอีกห้าเซต เก้า ครั้งที่สองครับบวกเจ็ด ลบสามไม่ได้สามคู่สองบวกสองลบห้า บวกอีกห้าเซตเก้า ครั้งที่สามครับบวกเจ็ด ลบสาม ได้ไหมครับไม่ได้สามคู่สองบวกสองลบห้า บวกอีกห้า เซตเก้า ข้อที่เก้าครับบวกหก ลบสี่บวกหก บวกหก ลบสี่ได้ไหมครับไม่ได้สี่คู่กับ หนึ่ง บวกหนึ่ง ลบห้า บวกอีกหกเซตแปด อีกครั้งครับบวกหกลบสี่ไม่ได้สี่คู่กับหนึ่งบวกหนึ่งลบห้า บวกอีกหก เซตแปด บวกหกลบสี่ไม่ได้สี่คู่กับหนึ่งบวกหนึ่งลบห้า บวกหก เซตแปด ข้อที่สิบ บวกแปดลบสี่บวกห้านะครับบวกแปด ลบสี่ได้ไหมไม่ได้สี่คู่กับหนึ่งบวกหนึ่งลบห้า บวกอีกห้าเซตเก้า ขั้นที่สองครับบวกแปด ลบสี่ไม่ได้สี่คู่กับ หนึ่งบวกหนึ่งลบห้า บวกอีกห้าเซต เก้า ขั้นที่สามครับบวกแปด ลบสี่ไม่ได้สี่คู่กับหนึ่งบวกหนึ่งลบห้า บวกอีกห้าเซต เก้า สำหรับวันนี้นะครับแบบฝึกหัดหน้าที่สิบเจ็ดก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ